สวัสดีครับอยู่กับผม The Baby Game วันนี้เราจะมาต่อ The Mimic 2นะครับ โอ้โห ยากมาก เราตอนนี้เราได้อะไรกิ้วมา เราได้อะไรมา ใช่ ได้วิญญาณผีเสื้อแล้วนะครับ เราก็จะต้องไปต่อหาทางออก โอเค ตอนนี้เราวนกลับมาที่เดิมนะ คือมันยากมากเลยอะยากสุดๆ บอกเลยว่ามันยากมากอะมันยากไงมันจะสร้างมันทำไมวะ ยากขนาดเนี้ย แต่เราก็ต้องผ่านมันให้ได้เพื่อความสำเร็จของแมปนี้นะ แล้วก็จะสามารถผ่านได้ใช่ไหม ผ่านไปปุ๊บแล้วก็สามารถ <laughs> จะพูดอะไรบ่อยขนาดนั้น กันเจอประตูเขียวเหรอ เรียบร้อย กันเจอประตูเขียวเหรอ โดนหลอกก่อน เกิดที่เดิม กิ้ว เข้า เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันจะผ่านมาไหม มันไม่ผ่าน ได้ยินแค่เสียงอะ เกือบ แม่งไล่มาจังๆเลย อะไร รอก่อน เอากิ้วหาย อ๋อ รอดแล้วครับคนดู โคตรเหนื่อยเลยครับเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ ว้าว ว้าวจบแล้ว ว้าย จบแล้วครับโอ้โห ชนะแล้วครับผมโอ้โห คือเหนื่อยสุดๆไปเลย ไม่ มันไม่วาร์ปคือเราชนะไปเลย โอ้โหสำเร็จแล้ว โอ้โห เหนื่อยสุดๆไปเลยนะคะคุณดู ก็ไอกิ้วปิดคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เสียงตัวเองพูดนะกดติดตามด้วย แค่นี้แหละจบแล้วไปนะอย่าไปเล่นด้วย The Mimic